สวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิส เดี๋ยวมาดูเกียร์ออโต้มาสด้า3นะครับ มาสด้า 3ฐานาวินโอ้
หามันด้วย แบบมันมาทุกไทย
เหรอ เกียร์ออโต้มาสด้า3ผ่ามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป็นยังไง ทำไมเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งอันนี้ยกมาจาก เพชรเกษมนะครับเพชรเกษม102นะครับเอามาดู เรื่องเก่าเล่าใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเดิมๆเกียร์ออโต้มาสด้า3นะครับ อาการ คล้ายๆกันนะครับเหมือนเดิมแต่เรามาให้ดูนะทุกครั้งที่ผ่า ที่ซ่อมก็จะเอาคลิปมาให้ชมกันนะครับเผื่อท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ ในชุด เกียร์ออโต้นะครับก็จะประกอบไปด้วยแผ่นคลัตช์หลายแผ่นนะเกือบ30แผ่นนะฮะนี่ก็เป็นแผ่นคลัตช์ นี่ก็แผ่นคลัตช์นะครับเยอะมาก นี่ก็แผ่นคลัตช์ นี่ก็แผ่นคลัตช์นะครับนี่ก็แผ่นคลัตช์นี่จะเป็นลูกสูบเกียร์นะครับลูกสูบเกียร์ ในนี้ก็เป็นลูกสูบเกียร์นะครับเดี๋ยว ของ Mazda เนี่ยจะเป็น O-ring ลูกสูบเกียร์จะเป็น ยาง ที่หลอมที่หล่อติดลูกสูบมาเลยนะจะไม่เป็น O-ring จะไม่เป็นเส้นนะครับ จะใช้วิธีหลอมหล่อติดลูกสูบมาเลยนะฮะลูกยางตรงนี้นะครับ เป็นลูกยางลูกสูบ เกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกดคลัตช์ เพิ่มแรงดันนะฮะมีแรงดันน้ำมันเกียร์นะเข้ามาในหม้อคลัตช์แล้วก็จะผลักลูกสูบเพื่อกดบีบแผ่นคลัตช์ให้แน่นนะครับแผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กให้แน่นนะครับเพื่อให้เครื่องหมุนได้อันนี้ก็1ชุดนะครับแผ่นคลัตช์ลูกสูบนะลูกสูบ O-ring แข็งตัวนี่ก็ ลูกสูบนะฮะ O-ring แข็งตัวอันนี้เบรกจะถอยเบรกจะถอยเกียร์ต่ำนะครับ อันนี้เป็นชุดใหม่นะฮะอะไรลูกสูบเกียร์นะครับ ลูกสูบเกียร์จะเป็นของใหม่นะครับ ยางใหม่ๆนะนุ่มๆฮะอันนี้ยางนุ่มๆอยู่นะครับ ยังนุ่มยังไม่แข็งตัวนะฮะอันนี้ลูกสูบนะครับเบรกแบน ลูกสูบเบรกแบนหรือ servo นะครับ จะเรียกว่า servo หรือว่าเบรกแบนก็ได้นะลูกสูบ นะครับ นี่ก็ลูกสูบตัวนี้ก็จะเป็นลูกสูบเกียร์ทั้งหมดนะเป็นลูกสูบเกียร์ ชุดคลัตช์ ก็จะเป็นนี่ครับชุดคลัตช์ครับมาสด้า3อันนี้จะเป็นเกียร์ CF 27E นะครับ CF 27E รหัสเกียร์ ฟอร์ดมาสด้านะครับจะรหัส ใกล้เคียงกัน FNCA นะครับ รหัส เหมือนกันรหัสใกล้เคียงกันนะครับแต่ใช้บางทีจะใช้เกียร์ บล็อกเดียวกันด้วยซ้ำนะครับเกียร์บล็อกเดียวกันด้วยซ้ำ ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรหัสไปแค่นั้นเองนะครับ ก็จะมี2ชื่อนะครับระหว่าง Ford กับ Mazda นะ FNCA นะอันนี้สำหรับ Mazda Ford ก็จะใช้ชื่อ CF 27E นะครับ ก็เป็นชุด สาเหตุที่ว่าไม่วิ่งนะไม่ค่อยวิ่งก็แรงดัน pressure แรงดันน้ำมันเกียร์มันรั่วนะเนื่องจากลูกสูบ O-ring ลูกสูบเกียร์แข็งตัวนะแข็งมากเนี่ยฮะมันเก่า แข็งตามอายุครับอายุเกียร์มันมาก ลูกยางก็แข็งตัวกักแรงดันน้ำมันเกียร์ไม่ได้แรงดันรั่วในระบบ pressure รั่วในระบบนะเกิดอาการ คลัตช์ลื่นคลัตช์ไถลคลัตช์ไหม้ขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นสมองเกียร์นะครับเดี๋ยวก็ผ่าล้างนะฮะตรวจเช็ค valve body นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ ซ่อมเกียร์ออโต้มาสด้า3นะครับมาสด้า3ทุกรุ่นทุกอาการนะครับรับซ่อมนะครับหายขาดแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว เสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับอะไหล่เรามีทุกชิ้นนะครับ จะเป็นเฟืองเกียร์เป็นหม้อคลัตช์ solenoid นะฮะ valve body แตกหักเสียหาย ครับอะไหล่มีทุกชิ้น นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับที่นี่ซ่อมแล้วคุ้มครับ นะครับ คำว่าซ่อมไม่คุ้มไม่รู้จักนะครับซ่อมไม่คุ้มนี่ที่นี่ไม่รู้จักครับมีแต่คำว่าซ่อมเถอะครับคุ้มนะครับซ่อมเถอะครับคุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส จัดการนะครับ อันนี้เพิ่งยกมา เมื่อคืนนะมาเมื่อคืน อันนี้เช้านี้ก็จัดการผ่า เดี๋ยวจะได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่นะฮะเปลี่ยนอะไหล่ แล้วก็ตรวจเช็คซ่อมในลำดับต่อไปครับ ไม่นานครับใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวก็ขับได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรถก็ขับได้แล้วครับผม ขอบคุณครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับสนใจโทรเข้ามาได้นะครับโทร สอบถามได้นะครับ เพราะบางทีสอบถามหน้าเฟซหน้าเพจ เราตอบไม่ทั่วถึงนะครับเพราะ เยอะจริงๆนะครับเพราะว่า ข้อความเยอะมากนะ ตอบไม่ทั่วจริงเพราะว่าบางที message ก็ไม่เด้งเตือนนะครับไม่เด้งเตือน แนะนำให้โทรสอบถามดีกว่านะฮะถ้าถามในเฟซหรือในเพจอย่างเงี้ยเราจะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ตอบเพราะเราไม่เห็นนะมันไม่เด้งเตือนนะครับเพราะมันเยอะมากข้อมูลเยอะมากนะครับ ขอบคุณครับ